ย้อนเฮาบ่มีเครดิตทางสังคม บ่มีรายได้ประจำ หาเช้ากินค่ำ พอไปกู้เงินเขาบ่อยากให้ พอไปกู้เงินในระบบเขาสิถามว่า สเตทเมนต์มีบ่ พอแม่นบ่เนาะลุงเนาะ รายได้เดือนเท่าไหร่ ให้กะเอาคือลุงชินภัทร ลุงชินภัทรลาวเว้าได้แล้วบาดนี้ เพราะลาวมีงัวเป็นหลักทรัพย์ มีรายได้จากการขายงัวเป็นที่ประจักษ์ เครดิตก็สิเริ่มดีขึ้นได้บัดนี้ นั่นคือเป็นตัวอย่างในการล้มแล้วลุกนะครับ แต่ว่าก็ฉะนั้นแล้วมามื้อนี้นะครับ พี่น้องมีความบ่ทันได้ถาม สส. กับคณะวิทยากร คันมีเรื่องปัญหาเรื่องหนี้สินนอกระบบ ที่ถืกนายทุนเงินกู้ หรือเฮาบ่สามารถผ่อนชำระหนี้ได้ตามกำหนด ผ่อนแล้วผ่อนอีก จากดอกเบี้ยปกติไปเป็นดอกเบี้ยค้างรับ เบี้ยปรับต่างๆ รวมแล้วเป็นสามสี่ปรับนี่นะครับ คัน